สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ต้องใช้คำว่าขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆ ก็แนวทางเนาะเดินดีมาหลายวันนะครับเมื่อคืนนี้หลุดหมดทั้ง3รอบเลยนะครับเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าพี่ๆสมาชิกมาติดตามหลายท่านนะครับเนาะก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ สำหรับแนวทางค่ำคืนวันที่3นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า18ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับนะครับลาวกาชาดของเราในค่ำคืนนี้รอบแรกผมให้ไปที่เลข8กับเลข2สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8 80 87 89 20 27 29 3ตัวให้ไปที่2 8 9นะครับ ลาวกาชาดนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข1กับเลข7สายรูดให้ไปที่เลข7 72 76 78 12 14 16นะครับ3ตัวให้ไปที่1 7 6นะครับผม นะครับ อันนี้ดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์ star นะครับเนาะค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์นั้นปิดนะครับ ผมลงดาวโจนส์ star แทนนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม <coughs> ให้9กับ3นะครับ รูดไปที่เลข9 91 94 98 34 36 39 3ตัวให้ไปที่3 9 4นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมในรอบดึกนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่นะครับเนาะยังไม่มีบ้าน เสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับก็สามารถไปที่ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ